ใส่เบ็ดได้
เออ เคยใส่เบ็ดได้รุ่นนี้ เออ บักหอย พอดีเลย เอาบักหอยไปใส่เบ็ดปลากดนำ โอ้
ปลาดุก
พี่น้องเอ้ย อาญะ อาญะ
ลำบากใส่เบ็ดได้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนเลยเด้อครับ อันนี้ผมก็ได้พามายามลอบเด้อครับ มายามลอบ ก็มาใส่ไว้กับพรานอ่องครับ ก็บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมาน ก็มาเบิ่งนำกันเด้อครับ นี่ ใส่ลอบไว้สี่อันครับ สี่ห้าอัน ก็สิใส่ เอาไปใส่ปลาใหญ่นี่ครับ ใส่น้ำซีเหมือนตอนคลิปที่แล้วครับ ที่พาไปใส่ผมก็บ่ได้ ได้แต่ลุงกับพรานอ่องครับ ลุงครับ ผมบ่หมานคนเดียว ใส่มื้อแรกปลาก็บ่ทันฮู้ปานใด ถืกบ่นี่
บ่
ฮะ
บ่ทันมา
บ่ถืกนะ แม่นบ่
บ่ถืกบ่โต
บ่ถืก มีคนยาม
ถืกมื้อเดียวเอง
อิหยัง
บ่ได้
บ่ถืกครับ อันแรก ไปครับ เดี๋ยวพาไปยามอยู่ตรงนู้นนี่ครับ อันแรกก็บ่ถืกเลย บรรยากาศคือฟ้าครึมๆ คือฝนสิตก ฮะ
หลายหลาย
โอ้ โอ้ พี่น้อง ปลาดุกไง เหียเทวะ เออ พี่น้อง ปลาดุกไง มีแต่ใหญ่ๆ เลย อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
มันสิตื่นนะ
มันสิตื่น
นี่ต้องแกล้งแล้ว
โอ้ ปลาดุกรุ่นนี้แม่
เคยใส่เบ็ดได้
เออ เคยใส่เบ็ดได้รุ่นนี้ เออ บักหอย พอดีเลย เอาบักหอยไปใส่เบ็ดปลากดนำ โอ้
ปลาดุก
พี่น้องเอ้ย อาญะ อาญะ
ลำบากใส่เบ็ดได้
โอ้โห รุ่นนี้ครับ บ่ได้ใส่เบ็ดเด้อ ใหญ่ปานนี้ โอ้ พี่น้อง แน่นลอบเลยครับ อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง เร็วๆ พรานอ่อง เดี๋ยวคนสิเห็นหลาย
หมูปลาลด
โอ้ ปลาลด
เอาไปย่างเนาะ คือแซ่บ
เออ ฟังเสียงมันบ่อนอะ ลำบากใส่เบ็ดเนาะ เฮ้ย เทดีๆ ปลาดุกนะ คาเงียง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวจับมัน กด สะบัดถึง
กดหัวมันออก อันเนี้ย ปลาลดน่ะ ออกแล้ว ปลาลดหยิกหัวมันออก เออ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อง
มันมาแต่ไหน
ก็มันคาเงียงดิ น้ำลอบนี่ กดลงไป กดลงไป
ปลาดุกอุ้ยจริง
กดลง กดลง
โอ้ย เกือบเสียของ
โอ้ย อย่าทันว่าสั่น จับบ่ทันได้ เออ
อย่าให้มันจุอาเด้อเว้ย
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ย
โอ้ย พี่น้อง มีแต่ปลาดุกรุ่นนี้เลย
อุ้ยได้
เออ ดึงมาแล้ว
ใส่ขึ้น
เอาปลาลดใส่ ดึงหยิกหัวออกมาก่อนดิ
ดึงใหญ่ดิ ใหญ่พอดีพอดี ห้อยยัง
หมานหอยซักก็ดีสักขี้ต้ม เบิ่งครับหมานแห้งรอบแรกรอบอันที่สองไหม ปิดไว้ก่อน ผูนเดี๋ยวสิพาไปยามอีกครับ ใส่ไว้ขึ้นก่อน ถือว่า
อะไรที่เงียบวะ
ฮะ
เงียบ ไม่มาโต
บ่ถือไง
ถือสองโต
ถือสองโตปลาหยัง
เอา
ปลาดุกบ่ เออเอาอยู่ถ้าปลาดุก
ลูกไงดี
โอ้ดุกไงนะโอ้โหปลาดุกไงไงเลย
ปลาคอปลาดุกโอ้ปลาดุกอีกเลย
โอ้ปลาดุกมันปลาคอ
ปลาคอตัวเดียว
ปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง
แล้วเขาเสร็จคอยอย่างไปเห็นเป็นว่าปลาหลักเว้ย
เห็นปลาหลัก
มีปลารถตรงไหน
ปลารถอีก เออเขากำลังออกห่วงพอดีเลยครับ เออปลาดุก ปลาดุก ไปครับเดี๋ยวให้พันอองใส่ไปขึ้นก่อนเดี๋ยวพาไปยามอยู่ตรงนู้นนี้ครับยังเหลืออีก 2-3 หลัง
สองอัน
อีกสองอัน เออสองอัน บ่ ตัวนี้บ่ถือครับ โอ้ ไผว่านกมันบินออกป่ามาหลาย
นี่เด้นี่ตรงนี้ นี่เนาะ มีแขกเลยนี่
มีหูปลาเข็ง
เอาอยู่จะสิ
เออพ่อหอยเบ็ดเลยกบอีกกบตัวเดิมมา
ยังไหว
นี่ครับปลาเข็งครับอันนี้เอาไปหอยเบ็ดพอดีครับ หมูปลาเข็งปลาดุกหน่อยปลาเข็ง อ๋อหอยเบ็ด วืดเบิ่งเขา
งานบุรีวิว
เดี๋ยวค่อยไปย่ามไง
งานพูน
ยังงานผล
นี่หมูใส่มั้ย
เออเนาะ มันก็มาผีคือเอา
หน่อยก็เอาวะ
สะสม ใส่เบ็ดครับกบกับพ่อกบ กบเอาอยู่บ่
มันเป็น
นี่ครับกบบ่เอาดอกกบมีเลขบ่มีเลขบ่เฮ้เบิ่งกบมันนั่งนี่เฮ้มันมักนอนท่านี้นะ
เฮ้
เฮ้ เฮ้
จอยโพด
ไอเดี๋ยวไปย่ามมันพุ่งก่อนเดี๋ยวค่อยมาใส่ไว้ เลยอีกอันสุดท้าย อันสุดท้ายจะหมานไหมอย่าว่าหมานแค่หลอกปลาเหล็กเด้อ อะไรก็ซ้องคืออยู่
โอ้ย เยอะไปหมด มีอยู่
โอ้ มีอยู่ มีอยู่ ดิ้นอยู่
นี่ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกคือกัน
ตัวเดียว
คนหลักคือหยังอยู่
บ่ มันบ่ถึง
แม่นบ่ เฮ็ดไม้ของเจ้าของไว้นำแหม เจ้าใส่ไว้ใด เออ เขากำลังนี่ครับ เออ เขาไหม
ที่พอที่
งามแฮงครับ เขาปีนี้ เขาปีนี้มีแต่เขาคนงามๆเลย หน้าผมก็บ่ค่อยงามปานใดครับ ก็บ่ค่อยได้ปุ๋ย
บ่แม่นบ่ได้ปุ๋ย ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้า <laughs> บอกคือ นี่ครับ ผลงานครับ อยากจะย่างเสร็จหมดแล้ว เกือบครึ่งคู่ใหญ่เด้อครับ นี่คู่ใหญ่ แต่กับบักหอยก็มีนำครับ แต่ปลาดุกนี่มีแต่แบบบิ๊กๆเลยครับ นี่ปลาดุก หมานอยู่ครับมื้อนี้ เกือบครึ่งคู่เลย คู่ใหญ่เด้อครับมื้อนี้ เอาคู่สีใหญ่มา นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาครับ ไปครับ เดี๋ยวกะสิใส่ไปคืนก่อนครับ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนำแน่ครับ เดี๋ยวกะสิพาว่าเอาไปใส่เบ็ดคือเก่าครับ เบ็ดใหญ่ เอาไปห้อยเบ็ด กะเทิงสิเอาไปกินแน่ เอาไปขังไว้ใส่เบ็ดแน่ ไปครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย